อืม
แล้วมันก็ประจวบกับการที่เราเห็นเขาแชทคุยกับผู้หญิงคนอื่นที่เขาเพิ่งเจอตอนช่วงประมาณ เดือนกุมภาด้วยเราก็เลยเริ่มแบบไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ของเราและหนูก็เลยเปิดใจถามกับเขาตรงๆเลยว่าสรุปแล้วไอ้เรื่องของเราที่ผ่านมาเธอคิดแค่แอบแซบใช่ไหมซึ่งคำตอบของเขาอ่ะก็คือใช่
อืม
Club Friday ความไว้ใจใช้ผิดคน
เลยคุณมุกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะได้ยินชัดไหมคะ
สวัสดีค่ะมุก ชัดเจนมากค่ะมีอะไรคุยกันคะมุกวันนี้ความไว้ใจใช้ผิดคน
มา
คือมันเริ่มจากหนูได้รู้จักผู้ชายคนหนึ่งเป็นรุ่นน้องหนูประมาณ 2-3 ปีอะค่ะรู้จักกันปีกว่าๆและช่วงแรกๆอะหนูจะเป็นคนที่ไม่ได้สนิทกับใครง่ายๆแต่ว่าคนเนี้ยเขาก็จะคอยทักมาคุยแชทกับเราตลอดลักษณะการคุยของเขาอะค่ะมันทำให้ส่วนหนึ่งเราอาจจะคิดไปเองด้วยแต่มันทำให้เรารู้สึกว่าเขารู้สึกกับเรามากกว่าเพื่อนนะ
ค่ะ อืม
คือจริงๆก็เหมือนมาจีบนั่นแหละเนาะ
แล้วก็ตั้ง คือเขาก็เหมือนมาจีบแบบเนียนๆนะคะจะเป็นคนคอยทักมาตลอดคอยเป็นห่วงนู่นนี่นั่นสมมติเราตื่นมาเราจะต้องเห็นข้อความเขาทักมาแล้วว่าตื่นแล้วนะตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ส่ง
ค่ะ อืม
อื
รูปมาให้ดูอย่างเงี้ย
ม
แหมใครก็ไม่คิดไม่ได้เลยทีเดียวแหละ
ถูกค่ะวิธีการชอบรายงานตัวชอบรายงานตัว
ตอนแรกหนูไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขานะคะหนูก็มองว่าเขาเป็นเพื่อนเป็นน้องที่นิสัยน่ารักคนนึง
อืม
ค่ะ
แต่พอการกระทำของเขาที่คอยทักมาคอยเป็นห่วงมันก็เลยยิ่งทำให้หนึ่งคือเรามีการใช้เวลาด้วยกันเกือบทุกวันคือไปออกกำลังกายนู่นนี่นั่น
อืม ค่ะเขาขอเป็นแฟนไหมคะ
แล้วก็ไม่ค่ะแล้วก็เขาไม่เคยพูดคิดถึงไม่เคยพูดบอกรัก
อ้าวแล้วทำไมหนูถึงคิดว่าเฮ้ยเขาก็ต้องพิเศษกับฉันบ้างแหละ
หนูรู้สึกว่าเขาทำแบบนี้กับหนูคนเดียวอะค่ะ
อ
หมายถึงว่าพืฤติกรรมการกระทำของเขาอย่าง
ม
ใช่
เงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้จากการที่ปกติเราไปแฮงเอาท์กับเพื่อนเป็นกลุ่มหรือว่าเวลาไปทำกิจกรรมต้องไปกับเพื่อนเป็นกลุ่มเราก็เริ่มมีไปกันแค่2คน
อืม
ค่ะ
ไปกินข้าวไปดูหนังไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็ทุกครั้งที่เราอยู่กับเขาอะค่ะเราก็มีความรู้สึกว่าเราเป็น safe zone ให้เขาเขาอยู่กับเราแล้วเขาเป็นตัวเองเขาสบายใจเขาดูเฮฮาโน่นนี่นั่น
ค่ะ อืม
แล้วหนูค่อนข้างมั่นใจว่าหนูเป็นผู้หญิงที่ไม่งี่เง่าถึงแม้เราอาจจะเหมือนคนคุยกันอยู่แต่หนูไม่เคยแสดงความหึงหวงหรือเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในตัวเขาด้วยความที่เราแฮงเอาท์กันบ่อยบางทีหนูเมาหนูก็จะไม่กลับบ้านหนูจะเปิดโรงแรมรอไว้ก่อนเลยอย่างเช่นสมมติว่าวันนี้หนูรู้ว่าวันเกิดเพื่อน
ค่ะ
ต้องกินหนักแน่นอนหนูก็จะไม่อยากขับรถหนูก็จะเปิดโรงแรมไว้แต่การที่เปิดโรงแรมของหนูในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าหนูเปิดเพื่อต้องการให้เขามานอนด้วยนะคะหนูเปิดคือหนูก็นอนคนเดียวของหนูได้อะแต่กลายเป็นว่าเขาก็จะเนียนๆมานอนด้วยกับเรา เราก็รู้สึกว่าเราไว้ใจเขาเราก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรแล้วก็การนอนด้วยกันครั้งแรกคือมันเป็นแค่การนอนจับมือกันเฉยๆอะค่ะ แล้วก็มันก็เลยยิ่งทำให้เรายิ่งแบบวางใจยิ่งรู้สึกว่า เราไว้ใจเขาได้อะทั้งที่ความสัมพันธ์ของเราณตอนนั้นน่ะถามว่าจะเรียกคนคุยได้เต็มปากไหมมันก็ไม่ใช่เพราะเราเหมือนเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากกว่าเพื่อนเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นมันก็จะมีประมาณ 2-3 ครั้งแล้วก็แต่ละครั้งมันก็จะพัฒนาระดับขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ครั้งแรกนอนจับมือกันเฉยๆครั้งที่สองเริ่มมีนอนกอดกันแต่เขาก็ไม่ได้มาลวนลามหรือมาจูบหรือว่ามาจับหน้าอกเราอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะแต่ว่าก็คือจะเป็นการนอนกอดกันที่หนูมีความรู้สึกว่าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เพื่อนแล้วอะทั้งตัวเราแล้วก็เขาไม่ได้รู้สึกแค่เพื่อนแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมๆค่ะ
น่าจะประมาณครั้งที่4ครั้งที่5ก็เลยกลายเป็นว่าไปมีอะไรกัน
ค่ะ
โดยที่การมีอะไรกันครั้งนั้นเราทั้งคู่ไม่ได้เมาค่ะหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นการพลั้งพลาดแต่มันเกิดจากความรู้สึกของคนสองคนที่รักกันชอบพอกันแล้วมันก็เลยเกิดขึ้นแต่หลังจากนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์ของเรื่องที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนแล้วก็นิ่ง
อืม อืม
ตลอดแต่เขาก็ไม่ได้หายไปนะคะหลังจากนั้นด้วยความที่คนมันเคยมีอะไรกันแล้วอะเนาะ มันก็มีมาเรื่อยๆตลอดระยะเวลาประมาณเดือนนึงอะค่ะหลังจากนั้นก็อีกประมาณ 2-3 ครั้ง
อืม
ทีนี้หลังจากครั้งที่3ปุ๊บเขาเริ่มเปลี่ยนเขาเริ่มเงียบหายไปจากที่คุยทักมาทุกวันก็เงียบบางทีเราทักไปก็คือเราสัมผัสได้ว่าเขาดองแชทเขาไม่ตอบทีนี้หนูก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนมันเริ่มไม่ใช่แล้วอะหรือว่าที่ผ่านมาเขากับเราไม่ได้คิดเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วมันก็ประจวบกับการที่เราอะเห็นเขาแชทคุยกับผู้หญิงคนอื่นที่เขาเพิ่งเจอตอนช่วงประมาณ เดือนกุมภาด้วยซึ่งเป็นเพื่อนที่แบบว่าเหมือนกับไปรียูเนียนมหาลัยอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็เลยเริ่มแบบไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ของเราและหนูก็เลยเปิดใจถามกับเขาตรงๆเลยว่าสรุปแล้วไอ้เรื่องของเราที่ผ่านมาเธอคิดแค่แอบแซบใช่ไหมซึ่งคำตอบของเขาอ่ะก็คือใช่ทีนี้หนูก็เลยคุยกับเขาชัดเจนว่าถ้าเขาคิดแค่แอบแซบอ่ะหนูไม่ได้คิดแบบนั้นนะที่หนูยอมอ่ะเพราะหนูมีความรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกที่เหมือนกันหนูรักเขาหนูชอบเขาหนูเลยยอมถ้าเกิดว่าเขาคิดแค่แอบแซบอะเราจะไม่มีอะไรกันอีกให้มันจบที่แค่นั้นเราจะกลับเป็นเพื่อนกันปกติเหมือนเดิมเขาก็แบบโอเคที่เราคุยกับเขาตรงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เขาบอกว่าไอ้การที่เขาหายไปอ่ะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกผิดว่าตัวเองอ่ะถลำลึกมากเกินไปโดยที่ใจตัวเองอ่ะไม่ได้รู้สึกรักหรืออะไรเราขนาดนั้นหนูก็เลยถามเขาว่าเราเธอรู้สึกยังไงกับเราเขาบอกว่าเขารู้สึกดีกับเรานะเขาเวลาเขาอยู่กับเราอ่ะเขามีความสุขแต่ตอนเนี้ยเขายังไม่ได้อยากมี
อืม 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 ค่ะ ยังไงมุก
serious relationship ขนาดนั้นซึ่งเราก็เข้าใจได้แล้วพอเราเคลียร์กันเราเริ่มใจเย็นเขาก็เหมือนแบบด้วยความที่เราร้องไห้ด้วยอะค่ะเขาก็มาลูบหัวเขาก็มาเช็ดน้ำตาแล้วเขาก็เรียกไปกอดพอกอดปุ๊บเขาก็เกิดเหมือน มีอารมณ์ขึ้นมาอีกแล้วก็จะอย่างนั้นอีกหนูก็ปฏิเสธเขาไปแล้วว่าครั้งที่แล้วเราคุยกันแล้วไงว่าถ้าแอบแซบอะไม่เอา
อืม ค่ะ
อืม
หนูไม่ใช่แนวนั้น ทีนี้คำพูดของเขาคำนั้นคำเดียวเลยที่ทำให้หนูตายแล้วหนูวนลูปกลับไปเป็นเหมือนเดิมคือเขาก็พูดว่าถ้าอย่างนั้นนะก็ไม่ต้องแอบแซบแล้วซึ่งหนูก็ไม่ได้ถามต่อว่าไอ้คำนั้นของเธออ่ะมันหมายความว่ายังไงแล้วความสัมพันธ์ของเรามันคืออะไร
เออ
แล้วสุดท้ายเราก็กลับไปมีอะไรกันอีกแล้วก็วนลูปกลับไปเรื่อยๆไปมีอะไรกันอีกเรื่อยๆโดยที่ความสัมพันธ์ก็เหมือนดีขึ้นเหมือนพัฒนาขึ้นจากคำที่เขาพูดว่างั้นก็ไม่ต้องแอบแซบกันแล้ว
ไม่หรอกที่พี่เมื่อกี้พี่ขำคืออย่างนี้ ประโยคนั้นมันไม่ได้เป็นประโยคอันใดที่จะทำให้เรามั่นอกมั่นใจในสิ่งที่เขาทำได้เลยนะคะ คือตอนนี้พี่รู้ว่ามุกอะเอาใจไปฝากไว้ที่เขาเยอะอะพี่เลยรู้สึกว่าพอเราเอาใจไปฝากไว้ที่เขาเยอะปั๊บนึงอะตอนนี้มันเป็นจุดอ่อนของหนูแล้วและหนูก็จะเวียนวนกับความหวังของตัวเองอะซึ่งถ้าเขารักเรามากๆเขาต้องให้เกียรติกว่านี้พี่รู้สึกอย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
สำคัญสุดคือเขาเป็นผู้ชายที่เอาเปรียบผู้หญิงอะค่ะมุก
ค่ะ
พี่ไม่ติดนะไม่รักก็ได้ไม่ชอบก็ได้
ค่ะ
อืม
อยากลองคบลองคุยกันเพื่อจะดูไปก่อนว่าจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้
ค่ะ
คุยแล้วไม่ใช่ก็ได้อีกเหมือนกันทุกอย่างได้หมดเลยยกเว้นอย่างเดียวคือ
ค่ะ
เขาไม่ควรมองเห็นสิ่งที่เขาสามารถจะทำกับเรานั้นเป็นเพียงแค่แบบเหมือนมันไม่มีค่าอะไรเลยอะ
อืม
นึกออกใช่ปะในที่สุดแล้วเขาไม่ได้พูดถึงหรือแม้แต่มีความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็แค่เพียงแบบก็เอาเปรียบแหละเห็นแก่ตัวเอาเปรียบ
ค่ะ
อืมค่ะ
ทำอะไรก็ได้และสุดท้ายก็พูดอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้เป็นผู้ชายที่ควรค่ากับที่มุกจะรู้สึกว่าโอ้โหคนนี้คือแบบดีที่สุดเลยเพราะว่าเขาแค่ผู้ชายเอาเปรียบผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะมุกแต่สำคัญที่สุดก็คืออย่างที่
อืม
ค่ะ
บอกว่ามุกก็ยอมด้วยไงเพราะฉะนั้น save ตัวเองตอนนี้คืออยู่ให้ไกลคนคนนี้
ค่ะ
นะแล้วก็ตั้งสติดีๆสำหรับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ต่อไปนะคะมุกนะ
นะขอบคุณมากค่ะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube ATIME Online ด้วย จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. ความไว้ใจใช้ผิดคน